ดาวพฤหัสย้ายราศีในวันที่ 29 มีนานี้จะเสริมดวงอย่างไรให้ปัง จะเสริมดวงอย่างไรจากหนักให้เป็นเบานะคะ 1. ให้ไหว้พระพุทธรูปปางสมาธิโดยเตรียมของดังนี้ ดอกไม้สีเขียวหรือเหลือง 19 ดอก ธูป 19 ดอก เทียน 19 เล่ม แล้วตั้งนะโม 3 จบพร้อมกับภาวนาว่า ปูเรนตัมโพธิสัมภาเรนิพพัตตังโมระโยนิยังเยนะ สังวิหิตารักขังมหาสัตตังวเนจราจิรัสสังวายมันตาปิเนวะสักขิงสุคันหิตุงพรหมมันตันติอักขาตังปริตตันตัมพนามเห 19 จบค่ะ และให้ทำบุญกับพระสงฆ์คนชราการหรือการศึกษานะคะ ให้เงินทำบุญลงท้ายด้วยเลข 19 ค่ะ